เมื่อถึงเวลาทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนก็จะต้องนึกถึงอาหารเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนจัดไว้ให้ หรือไม่ก็เป็นร้านค้าขายอาหารต่างๆ มากมายในโรงเรียน น้องๆนักเรียนก็สามารถเลือกซื้อเลือกทานได้ตามใจชอบค่ะ แต่ก็มีอีกหลายโรงเรียนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องทานอาหารกลางวันตามเมนูที่โรงเรียนกำหนดไว้ ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นอาหารในแต่ละมื้อนะคะ ก็ต้องอาศัยแม่ครัวของโรงเรียนที่จะต้องทำอาหารจำนวนมากให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น
ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ชอบครับ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างครับ เป็นบางอย่าง ข้างนอกเลือกได้ข้างในเลือกไม่ได้
วันจันทร์ไข่เจียววันศุกร์ก็มาไข่เจียวอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบกินข้าวนอกบ้านครับผม อิสระในการเลือกให้เรากินได้ครับผม ก็คือเราจะเลือกอะไรกินก็ได้
ชอบทำกินเองมากกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะได้เลือกด้วยไงเพราะว่าอาหารบางอย่างเนี้ยที่เราไม่ชอบก็คือเราความรู้สึกเราเราไม่อยากกิน ก็รู้สึกดีที่เราได้กินอาหารที่เราชอบ
แล้วเราอยากมีส่วนร่วมในการทำไหม
อยากครับ
เหมือนกับเราเป็นคนทำให้คนอื่นกินนะครับผม แล้วก็แบบ รู้สึกแบบดีใจอะฮะได้ให้ตัวเองแบบเมนูของตัวเองได้ออกให้เพื่อนกินนะครับผม
กล้าคิดกล้าทำ ทำการทดลองให้นักเรียนชั้นป ห้า ทั้งหมด สาม ห้องเรียน ออกแบบเมนูอาหาร โดยมีกติกาว่าใช้วัตถุดิบที่เป็นอาหารประจำวันของโรงเรียนอยู่แล้ว มาสร้างสรรค์เมนูใหม่ นักเรียนจะได้ทำอาหารเอง มีคุณครูโสรยาคุณประเสริฐ เป็นผู้สอนและดูแลค่ะ
กะเพราห่อห่อหมูสับมั้ง ผัดถั่วฝักยาวใส่เต้าหู้
และตอนนี้น้องๆก็ได้ร่วมโหวตคะแนนเพื่อให้ได้เมนูที่ชื่นชอบที่สุดค่ะ
ผัดเต้าหู้น้ำแดงสามรสโอ้โห ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง
นั่นก็คือเมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องนั่นเองค่ะ โดยคุณครูฝ่ายดูแลโภชนาการอาหาร ก็จะพาตัวแทนน้องๆนักเรียนไปร่วมทำเมนูอาหารนี้กันค่ะ ถึงเวลาที่น้องๆชั้นป ห้าทับสอง ได้มาเข้าครัวเพื่อร่วมมือช่วยกันทำอาหารที่ห้องของตัวเองได้โหวตในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือไข่ตุ๋นทรงเครื่อง
ไข่ตุ๋นทรงเครื่องเนี่ยเราดัดแปลงวัตถุดิบมาจาก อาหารของวันนี้ของโรงเรียน
โดยหน้าที่ของน้องๆในวันนี้ก็จะมีทั้งจัดเตรียมวัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆ หรือจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของคุณครูขณะทำอาหาร จะสังเกตเห็นว่าน้องๆตั้งใจขมักเขม้นกับการทำอาหารในครั้งนี้มากๆเลยค่ะ ซึ่งคุณครูก็จะคอยสอนและบอกขั้นตอนการทำอาหาร เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจว่าเมนูที่ตนเองออกแบบครั้งนี้ นอกจากจะน่าสนใจ น่ารับประทานแล้ว ก็ยังต้องอาศัยความเพียรพยายามและความสามารถไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ สนุกค่ะ อยากทานเร็วๆอะค่ะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนทั้งห้องต้องมาทดลองกินเมนูที่ตัวเองช่วยกันคิดสร้างสรรค์ขึ้น มาดูกันค่ะว่าน้องๆจะชอบหรือไม่ และจะอร่อยถูกปากแค่ไหน ไปชมเลย ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง เมนูที่น้องๆออกแบบขึ้นมาในวันนี้ค่ะ ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากวัตถุดิบเดิม ผัดกะเพราราดข้าว จะสังเกตเห็นนะคะว่าวันนี้น้องๆทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาบนห้องเรียน เพื่อรอรับประทานอาหารในวันนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งน้องๆที่ชอบทาน ก็จะทานจนหมดจานเลยทีเดียว ส่วนน้องๆที่ทานไม่หมดนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ชอบทานผัก หรือรสชาติไม่ถูกปากนั่นเองค่ะ
ไหนใครที่ไม่เคยทานข้าวบนห้องเลย ไหนมีมีใครมั่งที่ไม่ค่อยชอบทานข้าวบนห้องไปทานข้างล่างไหนลองดูสิคะลูกอ่ะยกมือไม่มีความผิดถามเฉยๆอ่ะใครลูกอ่ะนะคะวันนี้นักเรียนเนี่ยทำไม ได้ทานข้าวหมดเลยบนห้องพร้อมกันหมดทุกคนเลยเพราะอะไรคะอยากรู้เมนูของตัวเองใช่ไหมคะว่าตัวเองออกแบบเมนูมาเนี่ยอาหารของตนเองเนี่ยรสชาติจะเป็นอย่างไรถูกไหมถูกไหมคะและสรุปเป็นไงลูก รสชาติเป็นไงคะ อร่อย ไข่ตุ๋นทรงเครื่องเนี่ยคำว่าทรงเครื่องคือใส่อะไรก็ได้ที่นักเรียน อยากใส่แต่ ต้องเป็นผักด้วยที่มีประโยชน์เข้าใจไหมลูกไม่ใช่ใส่แต่หมูอย่างเดียวนะคะเข้าใจไหมคะอ่านะคะ
ก็อร่อยค่ะ มีรสชาติหลายอย่างอะค่ะ บางก็เค็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้มีความรู้ได้ค่ะ เรื่องอาหารค่ะ ไม่ค่อยชอบผักเท่าไหร่
คะ
อร่อยครับ
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าได้ไปลงไปทำข้างล่างด้วยอะค่ะ
ก็ออกรสอร่อยครับ เรามีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำอาหาร
เอออร่อยดีครับ
อร่อย
แล้ววันนี้อยากกินไข่ตุ๋นที่เพื่อนทำไหม ตามความจริง
อืม
เกร็ดไอเดียในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าวัตถุดิบต่างๆของโรงเรียนสามารถนำมาดัดแปลงสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารแปลกใหม่ต่างๆได้อีกไม่จำกัด นอกจากจะทำทานเฉพาะในห้องเรียนของตนเองแล้ว ยังสามารถนำไปแบ่งปันให้ห้องอื่นๆ หรือนักเรียนระดับชั้นต่างๆได้ร่วมรับประทานอีกด้วย และหากน้องๆนักเรียนบางคนมีความสนใจ ก็สามารถนำสูตรอาหารไปทำเองที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นการออกแบบเมนูอาหารของน้องๆชั้นป ห้าทับหก ค่ะ ภายใต้วัตถุดิบที่แตกต่างจากห้องแรก นั่นก็คือวัตถุดิบจากเมนูกุนเชียงทอดกับต้มจืดหมูสับนั่นเองค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ใส่กุนเชียง ลาบกุนเชียง
โดยที่น้องๆทุกคนก็จะช่วยกันคิดสร้างสรรค์เมนูที่ตนเองอยากจะทาน
สลัดกุนเชียง
ลาบสองสหายอ่ะดูซิมีเท่าไหร่หนึ่งมีเสียงหนึ่งสองสามสี่
ถึงเวลาเข้าครัวทำอาหารกันแล้ว รู้สึกว่าเมนูอาหารของห้องนี้น่าทานไม่แพ้ห้องแรกเลย แถมน้องๆก็ตั้งใจทำและยังสนุกสนานกับการทำอาหารด้วยค่ะโอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะซึ่งคุณครูก็เริ่มตักแบ่งอาหารให้นักเรียนทุกๆคนแล้วล่ะค่ะ รับรองว่าเมนูนี้มีเบิ้ลหลายจานแน่นอน
ใครไม่พอไปตักได้เลย
ลาบสองสหาย
ทำไมต้องเป็นสองสหายอ่ะ
ไม่รู้ครับมันอยากเป็นสองสหาย
เฮ้ยมันมีอะไรบ้างในในลาบอ่ะ
มันมีกุนเชียง
กับ
หมู ก็อร่อยอะแล้วสนุกทำสนุกด้วยสร้างสรรค์เพราะได้คิดเองค่ะ
กับข้าว อ่ะ
อร่อยครับ
เราภูมิใจในเมนูอาหารเรามากน้อยแค่ไหนลอง
มาก ๆ เลยครับ
เพราะอะไร
อร่อย
เกร็ดไอเดียต่อมาเป็นเรื่องของการต่อยอดในอนาคตที่ว่า หากจะนำเมนูอาหารที่น้องๆแต่ละห้องร่วมกันคิดสร้างสรรค์ขึ้น ไปประยุกต์เป็นเมนูอาหารหลักของโรงเรียน ซึ่งนักเรียนทุกระดับชั้นก็จะได้รับประทานด้วย ก็จะต้องมีสิ่งที่ควรคำนึงถึงดังต่อไปนี้ นั่นคือ เมนูอาหารที่ว่าควรจะมีความเหมาะสมในเรื่องของรสชาติ วัตถุดิบที่จัดหาได้ทั่วไปตามท้องตลาด และเรื่องของสารอาหารที่นักเรียนจะได้รับอย่างครบถ้วนค่ะ
เอาล่ะทีนี้นักเรียนต้องมาคิดเมนูอาหารนะคะเพื่อที่จะทำอาหารออกมาหนึ่งอย่าง
ส่วนน้องๆห้องนี้นะคะก็ต้องช่วยกันระดมสมองเพื่อคิดเมนูใหม่ภายใต้วัตถุดิบเดิมที่มีเพียงเส้น หมู และถั่วงอกเท่านั้นค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับชุบแป้งทอดครับ
สปาเกตตี้ลูกชิ้นหมู
อ้าวใครอีกลูก
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับ ค่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ใครเลือกก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น โอ้โห สิบหก เวลาทำก๋วยเตี๋ยวเราจะลวกทุกอย่างให้สุกหมดเลยแล้วเราก็หยิบแล้วแต่ความ
ห้องนี้ก็ช่วยกันทำอาหารไม่น้อยหน้ากว่าสองห้องแรกเลยค่ะ มีทั้งลวกเส้น ตุ๋นหมูให้นุ่มให้ได้รสชาติขนาดนี้ จะต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ชอบครับ
ชอบเพราะอะไร
เพราะว่าหมูมันนุ่มเคี้ยวง่ายครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะก็ใช้ได้ค่ะ
มีหมูตุ๋นแล้วก็น้ำซุปก็อร่อย
เอากัน
ชอบวันนี้ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันอร่อยครับ
อร่อยอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ อร่อยแล้วก็มันมันอร่อยครับ
ก็คือเด็กเขาได้กล้าแสดงออกได้คิดว่าตนเองเนี่ยเขาอยากทำอะไรบ้างนะคะว่าเขาอยากจะทำอะไรความคิดของเขาแล้วแต่บางคนก็ไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็กินผักนะคะเขาก็คิดเมนูอาหารได้หลายอย่างแต่บางคนคิดมาบางอย่างเนี่ยก็จะเอาแบบที่เขาได้กินประจำเขาก็อยากจะทำถ้าสมมุติว่ามัน มันมันทำได้แล้วเด็กเขาชอบใช่ไหมคะอย่างเมนูแรกที่เราทำไข่ตุ๋นใช่ไหมคะเด็กเขาสนใจเขาชอบอาจจะให้เขามีเมนูวันนี้ขึ้นมาให้โรงเรียนเขาทำให้ก็ได้ ก็จะไปคุยกับครูที่เขาเป็นคนจัดรายการอาหารเผื่อมันจะได้แปลกใหม่ไปบ้าง ค่ะก็จะลองไปคุยดูแล้วลองลองทำขึ้นมาดูว่าเด็กเนี่ยทั้งโรงเรียนเขาชอบไหม
รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่าเขาได้มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ในความคิดนั้นมันเป็นความคิดหลากหลายของเด็กแต่ละคนนะคะแล้วก็เลยทำให้เราทราบวุฒิภาวะของเด็กได้ เขาไปไปไกลขนาดไหนแล้วส่วนใหญ่ในเรื่องของงานบ้านนี่มันจะมีการทำอาหารได้น้อยน้อยครั้งแต่ก็ดีใจที่เด็กมีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้นะคะ
ผลดีในเรื่องของการที่มีเด็กบางคนก็ไม่ชอบอาหารบางอย่าง ตรงนี้ดีมากเลยนะคะถ้าถ้าทำได้บ่อยนะคะเพราะว่าอย่างเช่นกุนเชียงก็มีทางโรงเรียนเขาจะมีการสอบถามนะคะว่าใครไม่ชอบอาหารประเภทไหนอะไรบ้าง นะคะเช่นราดหน้ากุนเชียงแบบนี้ค่ะก็ดีค่ะดีมากเลย เป็นครั้งแรกค่ะ
อร่อยค่ะ
ชอบไหม
ชอบชอบที่คิดเอง
ทำไมอ่ะ
เพราะมันอร่อย
รู้สึกดีที่เราได้กินอาหารที่เราชอบ ออกแบบเองครับ เพราะว่าอยากเลือกเองมากกว่าครับ
ข้อดีก็ได้กินเมนูใหม่ๆอะค่ะ
ข้อเสีย
ไม่มีค่ะ
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารอะไรก็ตามหากมีความแปลกใหม่อย่างสร้างสรรค์ก็จะสามารถเพิ่มความน่าสนใจในเมนูอาหารได้มากขึ้น และยิ่งหากเมนูนั้นมาจากความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนักเรียนแล้วนักเรียนก็จะรู้สึกว่าได้เข้ามามีส่วนร่วมและเกิดความสนใจอยากลิ้มอยากลองรสชาติในเมนูอาหารของวันนั้นๆมากยิ่งขึ้นค่ะ